เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสไวรัลชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวค่ะสำหรับมิสแกรนด์กานาผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 ที่ล่าสุดทางกองประกวดได้พาสาวงาม 70 กว่าประเทศ ทั่วโลกมาทำกิจกรรมเก็บตัวที่เมืองไทย และประเดิมด้วยการเที่ยวชม วัดอรุณราชวราราม เพื่อชมความงามของวัด และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง โดยสาวงามทุกคนได้สวมใส่ชุดไทยเข้าวัดเรียนรู้วัฒนธรรมไทย งานนี้ทำเอาหลายคน stun กับความสวยทรงพลังมิสแกรนด์กานาใส่ชุดไทยแล้วขึ้นมากๆ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขนลุกสวยเหมือนหญิงไทยโบราณ การยืนการเดิน รวมถึงกิริยาท่าทางที่เธอแสดงออกมาทำให้นึกถึงท้าวสุรนารีวีรสตรีไทย ผู้มีหัวใจกล้าแกร่งเห็นแล้วขนลุกจนมีการแชร์ภาพเธอสนั่นกลายเป็นไวรัลเพียงชั่วข้ามคืนด้วยลักษณะท่าทางของเธอนั้นเหมือนย่าโมอย่างมากจนชาวเน็ตไทยแห่ชมกันสนั่นเลยทีเดียวค่ะล่าสุด IG ของมิสแกรนด์กานาและเพจกองประกวดมิสแกรนด์กานาได้รับรู้ถึงกระแสชื่นชมดังกล่าว จึงโพสต์ข้อความเป็นภาษาไทยเพื่อขอบคุณคนไทยที่มอบความรักให้ พร้อมแสดงความเคารพต่อท้าวสุรนารี ยกย่องคือต้นแบบของความกล้าหาญสง่างามเสียสละ โดยได้มีการระบุข้อความไว้ว่า สวัสดีค่ะ ประเทศไทย ขอบคุณที่ให้การยอมรับและมอบความรักให้กับพวกเธอ ฉันดีใจเหลือเกินที่ได้สวมชุดไทย และได้รับรู้ถึงบุคคลสำคัญในประเทศไทยท้าวสุรนารี คือต้นแบบของความกล้าหาญสง่างามเสียสละ ฉันในฐานะมิสแกรนด์กานาขอยกท้าวสุรนารีเป็นบุคคลที่น่าเคารพเป็นอย่างยิ่ง ฉันรักคุณประเทศไทย เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาชาวเน็ตไทยต่างเข้ามาคอมเมนต์แห่ชมในความเหมือนและความสวยของเธอกันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ